ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าในตอนเช้าเนี่ยเราได้นั่งจิบกาแฟมาพร้อมกับพื้นที่รับลมแล้วก็รับวิวบรรยากาศแบบเก่าๆ บรรยากาศบ้านสวนริมน้ำแบบนี้ วันนี้ที่ริมน้ำบ้านริมคลอง เรามีที่ดินแปลงสวยๆมานำเสนอครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นเอกสารโฉนด แล้วก็ขนาดของเนื้อที่นะครับจะอยู่ที่ 1 ไร่ 2 ตารางวา ด้านหน้านะครับจะติดกับถนนลาดยาง ขนาดความกว้างของถนนเนี่ยอยู่ที่ 4 เมตร โดยมีด้านติดถนนอยู่ที่ 18 เมตรนะครับ เรามาดูบรรยากาศโดยรอบของที่ดินกัน อย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะครับ ตั้งแต่ทางเข้ามาเลย จะถูกรายล้อมด้วย ผลไม้นะครับ หลากหลายชนิด ให้ความสดชื่น แล้วก็ให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติ พร้อมกับบรรยากาศแบบบ้านสวนอย่างแท้จริง ความพิเศษประการที่2นะครับของที่ดินแปลงนี้ก็คือจะประกอบด้วยอาคาร2หลังด้วยกันนะฮะ ซึ่งเป็นอาคารไม้เก่าหลังสีชมพูนี้ และอีกหลังหนึ่งก็คือเป็นอาคารปูนบ้านชั้นเดียวหลังสีฟ้า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าแต่ละหลังเนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไร เรามาที่อาคารหลังแรกกัน อาคารหลังแรกจะเป็นอาคารไม้ อายุนะคะประมาณ 70 ปี สภาพของไม้ยังดีอยู่เลย สามารถที่จะต่อเติมนะครับทำเป็นอาคารนะครับที่ร่วมสมัยเพื่อ ให้สอดคล้องนะครับกับบรรยากาศตามแบบฉบับนะครับ ของตัวเราเองได้เลยเห็นไหมครับ ด้านหน้า รับลมแล้วก็รับวิวแบบใกล้ชิดแบบนี้เลย แล้วก็บ้านไม้แบบนี้รีโนเวทยังไงก็สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆเลย ที่ท่าน้ำนะครับ ด้านติดคลองยายแรมเนี่ยก็จะทำเขื่อนแล้วโดยมีด้านหน้ากว้างนะครับ ติดคลองเนี่ยถึง 28 เมตร เรียกได้ว่าไม่แคบเลยนะครับ หน้ากว้างแล้วก็ได้สัดส่วนใช้สอยเนี่ยบริเวณริมน้ำเนี่ยอย่างมากมายเลย ส่วนอาคารชั้นเดียวนะครับ ซึ่งเป็นอาคารปูนนี้จะเป็นอาคารที่สร้างมาแล้วประมาณ 10 ปีนะครับ ประกอบด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องครัว รากฐานยังดีสามารถที่จะรีโนเวทนะครับ แล้วก็ต่อเติมออกมาให้เป็นสไตล์แบบเราได้เลยครับ ความพิเศษแล้วก็น่าซื้อของที่ดินแปลงนี้นะครับ คืออะไร พี่ๆทราบไหมครับ คือความพิเศษที่ว่าอาคารทั้งสองหลังเนี่ยจะปลูกชิดกับตลิ่งเลย ซึ่งมีความพิเศษมากๆตรงนี้นะครับ พี่ๆหลายท่านเนี่ยจะทราบเลยว่าการก่อสร้างบ้านริมน้ำในปัจจุบันนะครับ จะต้องมีระยะถอยล่นออกจากตลิ่งเนี่ยพอสมควรเลย แต่อันนี้เป็นอาคารดั้งเดิมนะครับ พี่ๆที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะรีโนเวทแล้วก็ต่อเติมอาคารหลังนี้ เพื่อให้สัมผัสนะครับบรรยากาศของริมน้ำแบบนี้ได้แบบใกล้ชิดแบบชิดตลิ่งแบบนี้เลย พิเศษมากๆเห็นไหมครับ ความน่าซื้อแบบนี้ มีความพิเศษแล้วก็เป็นสิ่งที่หายากในปัจจุบันมากๆเลยสำหรับอาคารเก่าที่อยู่ชิด ริมตลิ่งแบบนี้นะฮะ พี่ๆที่โหยหานะครับ บรรยากาศริมน้ำแบบดั้งเดิม แปลงนี้ต้นแนะนำเลย เจ้าของเสนอขายในราคานะครับ 6 ล้านบาท คุ้มมากๆ ต้นบอกเลยนะครับว่าคุ้มจริงๆ ได้ที่ดินริมน้ำบรรยากาศแม่กลองนะครับ สามารถที่จะนำมาต่อยอดในรูปแบบเชิงธุรกิจก็ยังได้ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อต้น